โครงการจิตอาสาและสาธารณประโยชน์ ภายใต้การสัมมนาวิชาการเชิงพุทธบูรณาการ หลักสูตรครุศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาวิชาพุทธบริหารการศึกษา ภาควิชาบริหารการศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ธรณีสงฆ์วัดพิรุณศาสตร์ ตำบลบึงทองหลาง อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี
คุยกันสื่อภาษาบอกว่านิสิตมหาวิทยาลัยเขานึกว่ามหาวิทยาลัยสงฆ์ต้องมีแต่พระเรียน โยมก็ได้จัดอาหารมาถวายพระ ได้ถวายอาตมาไปแล้วเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจ เออ อันนี้โยมอาจารย์เกษมแสงนนท์ท่านเป็นผู้อำนวยการบริหาร การศึกษาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์คณะภาษีกัน เออ อายินดีต้อนรับโยมอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรทวีชัยศรีประการโอ้ศรีประการดรทองดี ลุงของท่านมหานุ เออ เออ
เมตตา
มณีโชตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสัง มัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆัง
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกษมศรีปอโทรุ่น สิบเก้า นะคะ สาขาวิชาพุทธบริหารการศึกษา ขอเรียนเชิญค่ะ
กระผมนายอุดมเทิดชมพูในนามตัวแทน นิสิตระดับปริญญาโท สาขาพุทธบริหารการศึกษารุ่นที่ สิบเก้า ห้อง สาม กลุ่มที่ สอง ได้รับผิดชอบ นี่ก็เป็นผู้ใหญ่ที่อยาก ก็ โมทนา การ ที่นี้ก็เจริญเราก็เจริญด้วย ฉะนั้นวันนี้ยินดีต้อนรับคณะนิสิตทุกท่าน ที่มาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์ตอนแรกโยมอาจารย์เกษมบอกไวยาวัจกรเนี่ยเป็นหัวหลักของสังคมที่เนี่ย ก็เอาต้อนรับสักหน่อยหนึ่ง
มา ทำจิตอาสาที่นี่หรือว่ามาเยี่ยมชม กิจการของวัดนะครับ เพราะว่าตรงนี้ที่ นะครับก็จะเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็ต้องให้ทำงาน
เรียกวิยายืนโชว์ตัวอย่างเดียว อันนี้ วัดเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่
ล้านหนึ่ง สองลูกไปแล้วสามล้านทำไมไม่ถึงมาหยอด อาศัยสองท่านนี้เป็นเกณฑ์
หนูสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดพิรุณศาสตร์นะคะ ค่ะโรงเรียน ข้างๆวัดนั่นเองค่ะ
เข้าใจมาก
มากันอย่างอิ่มหนำฝาคั่งนะคะ ทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกัน จริงๆแล้วเรามีจุดรวมคือจุดเดียวนะคะ คือ
พระเวรมติกันโตนิพุโตจะตัว
ของ
ภวสา
เขาเรียกว่าของวัดพิรุณศาสตร์นะครับ แล้วเป็นเนื้อที่ของวัด
ที่เสาและถึงที่ศาลของหลวงพ่อ ซึ่งหลวงพ่อจะบริหารการศึกษาเพื่อที่จะเป็นรองผู้อำนวยการ นิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยใน มหาวิทยาลัยสงฆ์ของ มาภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุตาปจายโนจะตารโอธรรมาวัฏัน
ติอายุวันโนสุขัง
แต่ท่านเอากล่องลง ยกกลับ ใช่ อนุญาต อนุญาต เดี๋ยวเดินตรวจดูก่อนว่าสีต้นไหนเลอะเปื้อนหญ้าเดี๋ยวจะปรับ อาจจะขายไม่ดีเท่าเมื่อวาน ไม่เป็นไรเหลือจะไปเท รู้เลยเดียวเอง
สร้างทาง เพิ่มเติมเหรอ อาจจะต้องลง ลง ปูนลงอะไรอยู่เนาะ
ใช่เดี๋ยวเทปูนอาจารย์ตรงนั้นก็ทำให้เพื่อเทปูน
อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ เตรียมรอเทปูน
ประมาณต้นต้นเดือนตุลาเนี่ยเดี๋ยวเทแล้ว โดยบริษัทสยามโปรเพอร์ตี้พีคาร์ด ท่านมาเทให้เป็นการบริจาค เนื้อที่ประมาณหกร้อยกว่าตารางเมตร
โอเคครับ
สำหรับท่านผู้นำชุมชนแล้วก็วิทยากรค่ะเรียนเชิญตัวแทนนิสิต มอบกระเช้าขอบคุณค่ะ
ไม่ถวายหลวงพ่อถวาย ถวายทาน ถวายถวายท่านพระคุณพระต่างหากอ่า เอาดีไหม วางไว้วางไว้
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะอาหารอร่อยมาก
เกิดความร่มเย็น นะครับ ไม่ใช่แค่ทางกฎหมายอย่างเดียวนะในทางบ้านเมืองก็เป็นชายหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละ นะ อยู่ในเมือง เอ่อ เสร็จแล้ว วันดีคืนดี คนก็มีคนไม่ชอบนะคนไปฟ้องว่า ฟ้องพระราชาว่าเนี่ยพวกซึ่งพวกเราก็ได้มาในวันนี้เนาะอันนี้ก็ก็เล่าเสริมท่านครูครับขออนุญาต ท่านครูวีรทัศน์อ่ะโอเคก็ต่อไปเป็นหน้าที่
ได้ออกกำลังกาย และก็มีกำลังใจมาพัฒนาชุมชน ของชุมชนพิรุณศาสตร์นะครับได้ ตั้งหน้าได้ตั้งตาและตั้งใจ นะครับทุกคนตั้งหน้าตั้งตาและตั้งใจมาเราก็สำเร็จแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มคิดเราสำเร็จวันนี้เราได้ออกแรงกำลังกาย และกำลังใจสวยไปหมดนะครับพ่อแม่ครัวสวยนะครับวันนี้ทั้งสวยคนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาปลา คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นา คนจะรวยรวยสีดา ใช่บ้านโตนะครับ วันนี้แล้วก็เป็นว่าที่ผอ.ต่อไปนะครับ เพราะว่ามีเจ้าวาด เป็นรุ่นน้องของพวกเรา ปีหน้าเราก็จะรับน้องใหม่นะครับ ซึ่ง พี่ น้องเทคนิค
บอกว่าดีใจนะที่โยมอาจารย์เกษมบอกว่า จะมาทำ ซี เอส อาร์ ณ วัดพิรุณศาสตร์ก็บอกว่าอาจารย์พอดีอาคารมันเสร็จแล้ว เดี๋ยวหาวิธีก็ได้วิธีการคือทาสีเนี่ย มันภาพมันชัดดีแล้วก็ ซี เอส อาร์ เกิดขึ้น มาเตภวัตวันตนายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุตาวิจายโนจตารโรธมาวัฏันติอายุวันโน ตัวภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน